ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่เสร็จแล้วนะครับเจ้าดั้มอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ ออกมาครับหล่อมากเลยครับนี่ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับนี่โอ้ นี่ครับรายละเอียดทุกอย่างครับเก็บจนเนียนกริบหมดครับ นี่ สวยงามมากครับนี่ โอ้ ใช้อะไรใหม่หมดทั้งคันเลยครับนี่กระบอกโช้ค กระบอกดั้มใหม่หมดครับ คันซีเราก็เลือกคันซีใหญ่ๆเลยครับนี่เป็นคันซีดีแม็กครับ นี่ ครับ เหมาะกับการเกษตรโดยเฉพาะเลยครับนี่ สีก็ดุดันครับแดงดำ นี่ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากได้ให้อู่ต่อเติมทรัพย์ ทำให้ใหม่ครับชอบสีแบบไหนทางอู่จัดให้ได้หมดครับ โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดทางอู่ได้ครับ นี่ ดั้มก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สวยครับถือว่าสวยครับนี่ นี่ครับเหล็ก ใช้เหล็กรางอย่างดีเลยครับหนาทน นี่ครับ นี่ถ่ายดูทุกจุดทุกมุมทุกรายละเอียดเลยนะครับนี่ เราใช้ของใหม่หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของเก่ามาตัดต่อครับเหล็กก็เหล็กใหม่หมดเลยครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับเสร็จแล้วครับเจ้าดั้มเรา
ดำกระบอกดำตันครึ่ง ยกได้3 ตัน
กระบอกดั้มตันครึ่งนี่แต่ไม่ใช่2 ตันครึ่งนี้
ตันครึ่ง
ตันครึ่งยกได้ 3 ตันครับ
ตันครึ่งยกได้ 3 ตันยกได้
นี่ครับ เดี๋ยวตาจะยกขึ้นยกลงให้ดูนะครับ นี่ครับลงแบบนิ่มๆเลยครับนี่ สบายๆเลยครับ นี่ ภาพโดยรวม โอ้โหนิ่มมากเลยครับลงเลยชึบ นี่ขึ้นอาจจะมีเสียงนิดนึง ว่าขึ้นลงปกติครับ นี่ครับ ดำครับใหม่เลยครับ ไม่ใช่ใช้ของเก่านะครับของใหม่ครับ เบิกใหม่หมดครับ นี่ เสร็จแล้วครับเบิกใหม่หมดทุกชิ้นครับของ ราคาตกไปเท่าไหร่ตันนี่
อยู่ที่15
ราคาตกไป15ไม่รวมเครื่องเนาะ
ไม่รวมเครื่องไม่รวมเครื่องนอกนั้นเรียบร้อยหมด
15 ไม่รวมเครื่องนะครับ นี่เฉพาะว่าของใหม่หมดครับไม่มีใช้ชิ้นเก่ามาครับ
15พร้อมเดินไฟเรียบร้อยหมด
15พร้อมขับเลยครับเอาแต่เครื่องมาวางขับกลับบ้านได้เลยครับ15นี่ อันนี้เอาเครื่อง140มาวางดูก่อนครับ นี่
ถ่ายไปมุกให้แต่ตะบันตอกเมืองเรา
นี่ครับ โอ้ สวยมากเลยครับนี่ลงแบบนิ่มๆเลยครับ15นี่พร้อมเดินไฟเลยนะครับขับกลับบ้านได้เลย ขึ้นลงครับ โอ้ สีสันครับ ดุดันมากครับคันนี้ดำแดง ผสมขาวนิดนึง นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อยครับ นี่ครับภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สวยครับถือว่าสวยมากเลยครับคันนี้ เอาไปใช้งานไร่สวนครับ ขนมันขนข้าวโอ้ ผมเห็นแล้วยังอยากได้เลยครับนี่
ทำพิเศษท้ายเปิดได้โดยไม่ดำก็เปิดได้
อ๋อทำท้ายพิเศษครับไม่ดำก็เปิดได้ครับ ดำก็เปิดได้ครับแหม ระบบสองอย่างเลยครับนี่ ภาพโอ้ เห็นแล้วยังอยากได้เลยผมเนี่ย อดใจไว้ก่อนครับ เพื่ออนาคตมันต้องมีวันของเรา <laughs> ตอนนี้ก็เดินถ่ายไปก่อนดูของเขาไปก่อน นี่ หรือว่าจะแบบไม่ดำก็ยังอยู่นะครับนี่ คันข้างหน้า สนใจติดต่อได้ครับโทรมาสอบถามรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ
หรือจะสั่งใหม่ก็มี
หรือว่าจะสั่งต่อใหม่ ก็ได้ครับ
มาเลือกไซส์เอาเอง
นั่นแหละถือว่าใครไม่ชอบสีแบบนี้ ชอบสีแบบอื่น จัดให้ได้หมดครับ แล้วแต่ชอบนะครับ สีแบบไหนเผื่อใครถูกโฉลกสีแดงสีขาวสีเหลือง สีชมพู คุยรายละเอียดกันได้ครับ ไปแบบนี้เลยนะครับ 150,000ไม่รวมเครื่องนะครับเพราะว่าเราใช้คันซีใหญ่ครับ นี่อะไรเบิกใหม่ทุกชิ้น ไม่มีของเก่าครับ นี่พวงมาลัย power ด้วยครับ รถบรรทุกหนักครับต้องพวงมาลัยเบาครับ นี่ ระบบ power ครับนี่ เรียบร้อยครับคันนี้เขามีเจ้าของแล้ว ถ้าอยากได้ยังไงครับโทรมาสอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดได้ครับ ภาพโดยรวมดำเราก็จะประมาณนี้เลยครับ ราคานี้พร้อมเดินไฟ ให้เรียบร้อยนะครับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ 150,000เก็บไฟเก็บอะไรให้เรียบร้อยครับเอาเครื่องมาวางขับกลับบ้านได้เลย หรือว่าใครอยากให้ทางอู่หาเครื่องให้ อยากได้แบบสตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับหรือว่าจะเอา slow ทางอู่จัดให้หมดครับ slow หรือว่าจะเอาเกียร์2ลูก แต่แถวบ้านผมเขาฮิตเกียร์2ลูกครับ มันบอกมันแรง เกียร์2ลูกครับแล้วเขาจะแขวนล้อแบบนี้นะครับนี่
ใจมาดูได้ที่ประโคนชัย
อู่ของเราอยู่ประโคนชัยครับ ตำบล มันขึ้นตำบลไรตาตรงนี้
บางปู
ตำบลปังกูครับเส้นบ้านกรวดนะครับถ้าใครหาไม่ถูกครับ วิ่งจากประโคนชัยมาเส้นบ้านกรวดครับประมาณ 4-5 กิโล ก็จะมีเท บ่อขยะของประโคนชัยนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลยประมาณ 400-500 เมตรนี่แหละครับก็จะเห็นอู่ต่อเติมทรัพย์แล้วครับ หาไม่ยากครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ ไม่งั้นก็เส้นทางเข้าบ้านหนองบอนครับ ปากทางเป็นที่เทขยะของตำบลประโคนชัยนะครับ
หรือจะโทรถามก็ได้
หรือว่าจะโทรถามรายละเอียดได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรอู่ไว้ให้ครับ ภาพก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สวยครับสวย นี่ ผมเห็นยังอยากได้เลยครับแต่ว่ายัง ติดอยู่เรื่องเดียวครับ เรื่องปัจจัย มาชอบมาเห็นเลยชอบเลยครับนี่ โอ้
แต่งเติมส่วนไหนมาติเอา
นี่ ครับนั่นแหละครับอยากได้ส่วนไหนเพิ่ม อยากได้ไฟอยากได้กระจกแบบไหนครับทางอู่จัดให้หมดครับ โทรมาสอบถามข้อมูลกันได้ครับนี่ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ